สวัสดีครับ ช่องป๋าโก้ ลำเพลิน OFFlCAL ครับ
สาวหัวเผลอเอาขอเสียงหน่อย ยกมือบ่อยๆบ่ต้องเกรงใจ แต่งงานหลายปีบ่มีอะไรปฏิบัติรับใช้สามีเรื่อยมา มาถึงวันนี้ขอมีหน่อย ความเครียดปลดปล่อยไปบ้างเถิดนะ มาเต้นนานที่มันเฮฮาชีวิตชีวากระชุ่มกระชวยไม่เหงาไม่ทุกข์ลุกขึ้นมาปวนผู้นำความมวนก็ให้รวยรวยมาเต้นนานและมีแต่คนสวยๆร่ำรวยร่ำรวยกันทุกๆคน ผู้สาวหัวเพอขอเสียงหน่อยแล้ว ผู้สาวหัวเพอขอเสียงหน่อยแล้วบ่ได้แหลกเหลวทำเลวอย่างใดแค่เต้นนานให้มันสุขใจต้องขออภัยเด้อค่ะแม่ยาอย่าให้อย่าด่านินทาลูกไผพอมีสุขใจละกันเถิดนะยังรักลูกผัวตลอดเวลาเป็นแต่หัวมาผ่อนคลายผ่อนคลายเป็นงานหลายๆไม่ตายแน่แน่ต้องมีทางแก้ก็คือสุขสันต์ยกก่อนจากเพชรยังไม่ออกอาการสุขเพื่อนำกัน มาเด้อมา ผู้สาวหัวเพอขอเสียงหน่อยแล้ว ผู้สาวหัวเพอขอเสียงหน่อยแล้วบ่ได้แหลกเหลวทำเลวอย่างไรแค่เต้นนานให้มันสุขใจต้องขออภัยเด้อค่ะแม่ยาอย่าให้อย่าด่านินทาลูกไปพอมีสุขใจก็ต้องเถิดนะยังรักลูกผัวตลอดเวลาเพียงแต่หัวมาผ่อนคลายผ่อนคลายเป็นงานหลายๆไม่ตายแน่แน่ฉันมีทางแก้ก็คือสุขสันต์อยู่ก่อนจากเพชรจะขออาการสุขเพื่อนำกัน มาเด้อมา ชมรมสาวลำเพลินนำกัน มาเด้อมา ผู้สาวขาเลาะค่ะ
เดี๋ยวหลังจากซ้อมผลงานเพลงนี้เสร็จนะครับเรียนเชิญคณะกรรมการนะครับขึ้นสู่บนเวทีเลยนะครับ
ก็สิฝากไว้สักทีแล้วพี่น้องเนาะฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ
ขอเสียงปรบมือจากนักดนตรีด้วยครับครั้งแรกนะครับครั้งแรก อาจารย์แจกทุกอ่านไปนั่ง ยกโป้ให้ไหมยกโป้ให้นักร้องหรือยกโป้ให้นักดนตรี ทั้งสองยกโป้ให้พวกเอาขอบคุณครับขอบคุณครับ คณะกรรมการนะครับเตรียมตัวขึ้นเวทีเลยนะครับตอนนี้ได้เวลาแล้วนะครับที่จะเปิดทำการแสดงนะครับวันนี้ต้องขออนุญาตรบกวนนะครับคณะกองบริการเพราะว่ามีไลฟ์สด เป็นกลุ่มปิดนะครับและเป็นโชว์ใหม่พี่น้องทางพี่ไม่เอากระสิเบิงไปน้ำกันเนาะขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจนะครับขอบคุณสำหรับผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะครับขอบคุณผู้ที่ให้การสนับสนุนกับ สบู่สมุนไพรอิงออนสวยจริงต้องอิงออนพร้อมด้วยวันนี้นะครับกับเครื่องดื่มโสมโอทีมีมาแจกให้กับพี่กับน้องครับจำนวนจำกัดนะครับเมิดแล้วเมิดเลยแจกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
หอบเอาความฝัน มาจอบอยู่หลัง ห้าง เหมือนฟ้าบันดาล พาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ถึงดีใจ ห้องยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอ ลำ
ขอบคุณครับอ่ะขออนุญาตด้วยพี่น้องเด้อนะครับได้ออกมาใหม่เนาะนะครับตอนนี้เป็นการเช็ค เพลงใหม่เพื่อที่จะเข้าสู่การแสดงอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านะครับช่วงนี้ขออนุญาตกราบเรียนเชิญเลยนะครับทางคณะกรรมการพร้อมแล้วนะครับเรียนเชิญเลยนะครับ
ครับฝากพี่น้องที่กำลังชมในกลุ่มปิดน้ำนะครับมีเวลาเข้ากลุ่มปิดได้เลยแล้วก็น้องก้องนะครับน้องก้องก็จะขึ้นบนเวทีด้วยช่วงกลุ่มปิดนะครับเพื่อนสิลองเพลงใดวันนี้นะครับฉะนั้นที่ฝากพี่น้องไปเมื่อในกลุ่มปิดใดครับสำหรับคนที่นะครับบริมาหอนอาหารเนาะอ้าว ขอบคุณทุกกำลังใจครับ
ครับเวลาอุ๋งอิ๋งลงเวทีแล้วพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่ง ท่านผู้ชมครับผมอาญะนะครับพี่น้อง เต็มแล้วครับเต็มแล้วเต็มแล้ว หลายครับคนพี่น้องครับ โคราชบ่เคย ผมว่าบ่เคยหลายปานนี้ครับตามที่ผม สังเกตเบิ่งเนาะครับ ว่าเล่นโคราชหลายรอบแล้วครับ แต่รอบนี้รู้สึกว่าเยอะครับเยอะ เยอะพอสมควรครับ ครับเห็น เอฟ ซี หลายๆจั่งซี้โอ้มีแรงหัวใจเนาะพี่น้องเนาะ มีแรงครับผู้จัดมีแรงครับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ที เอฟ ซี ยังเหนียวแน่นครับ หมอลำเพลินเงินล้านครับผมสาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอบคุณทุกการติดตามครับช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official พี่น้องครับอัปเดตสถานการณ์ ให้ชมให้เบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะครับผม กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับตอนนี้คนติดตามป๋าโก้สามหมื่นแล้วครับผมโอ้ดีใจบักคักครับผม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่ออัพคลิปครับ ท่านสถานการณ์ให้ เอฟ ซี ได้ชมเบิ่งกันเนาะพี่นะ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนบ่ข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้ยูทูบเบอร์ครับ สำหรับคลิปนี้พี่น้องครับฝากไว้ส่ำนี้ครับผม ขอบคุณทุกการติดตามเด้อพี่น้องครับสวัสดีครับ